Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับรายการ Licking 4 นะครับ ก็ช่วงนี้กันก็หายกันไปนานมากเลยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาจับเกมหนึ่งมารีวิวกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าเห็นบอกว่าเกมนี้มันขนาดไหน มันเกมที่เกี่ยวกับเกม Action RPG ตี monster นะครับ ชื่อเกมชื่อว่า Sword of Soul นะฮะ งั้นผมจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้คืออะไร เป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ ผมเลือกเงามรณะนะฮะ เริ่มเกมเลยดีกว่า เริ่มเกมมานะครับผมก็จะมี3อาชีพหลักให้เล่นนะฮะ ก็จะมี3ตัวด้วยกันก็คือคนที่1 Soul Brother Wind Walker แล้วก็ Special Mage นะฮะ ผมจะเลือกเป็น Soul Brother แล้วกันนะครับผมอันนี้ใส่ชื่อตัวละคร ใส่ว่านี่ อ๋อนั่นโอ้โห พิมพ์ยากอะไรกันหนาวะ <laughs> ก็พิมพ์ไปเรื่อยๆนะLicking 4 ดีกว่านะ มา ใครเจอผมก็ทักแม่งมาเลยก็ได้แล้วแต่ ผมก็เพิ่งเล่นนะ แต่จริงๆก็แอบศึกษานิดนึง แอบเล่นนิดนึง ก็มาลอง เล่นนิดหน่อย ว่ามันจะมาขนาดไหน ทำฝึกซ้อม ระวังนะ ที่นี่เต็มไปด้วย monster มากมาย รีบออกไปจากที่อันตรายแบบนี้ดีกว่า ช่างมัน ได้ช่างมาได้จังหวะจริงๆ ข้าต้องการยืดเส้นยืดสายพอดี เจ้าหลบไปก่อนเดี๋ยวจัดการเอง ถ้ามั่นใจขนาดนั้นก็เชิญ แต่เพื่อความชัวร์ข้าจะทบทวนวิธีการต่อสู้ให้เจ้าอีกครั้ง โดยเริ่มจากการเคลื่อนที่และโจมตีก่อน เดี๋ยว อ๋อ นี่เหรอ เคลื่อนที่ซ้ายขวานะฮะ ก็ครึ่งจอนะฮะ แล้วก็ อ๋อ มันมีเวลาด้วย นี่ไงเวลา เร็วต้องรีบทำ มึงเอ้ย เอาเลย ฆ่าแม่งมัน โอ้โห โห เอ้ย นี่ โห มัน รู้สึกถึงความมันแล้ว โอ้โห เอา ทำไมดาบ ทำไม skill ดาบไปด้านหลังวะ <laughs> งงกับชีวิต <laughs> เจ้าเอลน้อย ข้าคือเอลน้อยตัวหนึ่ง ถูกพวกออกจับมาเป็นอาหารเย็น โชคดีที่ท่านมาช่วยไว้ ต่อจากนี้ไปข้าจะคอยติดตามและต่อสู้เคียงข้างท่าน ไหนวะ ไหนของมึงวะ โอ้โห monster มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เอลน้อยออกมาช่วยกันหน่อยจี <laughs> เอลน้อยถึงกับงงกันเลยทีเดียว ฮ่าฮ่านึกว่าจะเก่งจริง ขี้โม้เชียว นักรบปริศนา เจ้าออกอัปลักษณ์ปล่อยหนูน้อยเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นเจอดีแน่เลย มาเลยแน่ เจ้าออกอัปเอาชิบหาย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้ชิ้นนี้โหดว่ะ ยอด ให้มันจัดการคนเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวเราจัดการทางนี้ให้เอาตายห่าหมดแล้วเนี่ย <laughs> มา ไหนเจ้าออกอัปลักษณ์อะโอ้โห เลือดเยอะชิบหาย มันไม่อึดจังวะ เดี๋ยวชิบหายเลือด มือเลือดคนหรือเลือด อี ลืมอ่านขอโทษดี โอ้โห2ดาว อ๋อ ห้ามเล่นเกิน2นาที ถ้าเกิน2นาทีจะมีการได้แค่2ดาว แต่ถ้า ทำภายในเวลา2นาทีนี่คือได้3ดาว ดี แล้วก็โหลดต่อ เดี๋ยวทำไมนานจังวะ เดี๋ยวสักครู่นึงนะ เดี๋ยวตัดไปก่อน ก็ขอโทษทีนะฮะ เมื่อกี้เนื่องจากเกิดปัญหาค้างนิดหน่อยนะฮะ ก็โหลดได้แล้ว นี่ไง โหลดอยู่พอดีเลย มาต่อกันดีกว่า เร็วดีรีบโหลดดี โอ้ ช้าชิบหายเลย ตามมา โหลดต่อ เกมนี้เพิ่งออกมา 1 ธันวานะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่ อ้าว วันที่13 จะพูดอยู่ดี อ้าว เอลซ่า ความสามารถแค่นี้ไม่พอแล้วล่ะ ในป่ามีปีศาจมากมาย เราต้องรีบอพยพไป ชายแดนป่าใช้แล้ว ศัตรูของคุณหมาเหลืองบ้าพลังออกมาแล้ว ดาบบางพังของเธอหยุดมันไม่ได้หรอก เธอต้องพกดาบมรณะไปด้วยถึงมรดก โอ้ <laughs> ตกภาษาไทย ไปด้วยถึงจะปลอดภัย ฮ่าฮ่า เหี้ย รับ quest กระเป๋านะ ก็กดเข้าไป มันให้กด นี่ดาบอะไร ดาบมือใหม่ งอ เฟี้ยวซ่า แล้วก็สวัสดีเอลซ่า พร้อมหรือยัง พร้อม ผมดูคุณเครียดมาก ฮะ ผมดูคุณเครียดมาก อะไรมึง เดี๋ยว เอลซ่าบอกว่าเสร็จแล้ว เสียเวลาติดอาวุธจนถึงฟันมามากแล้ว รีบเดินไปที่ชายแดนป่า ผม คุณแค่เดินไปทางตะวันออกก็จะถึงทาง เลเวล2เกมนี้เขาบอกว่าเวลขึ้นง่ายมากนะฮะ แต่พอไปหลังๆนี่เวลขึ้นยากชิบหายเลยนะฮะ ก็ ใครที่ตั้งใจเล่นนี่คือ ต้องมีความอดทนมาก คือต้องมีความอดทนมากที่จะเล่นให้เวลสูงๆพัฒนาแม่ง ช้าจังวะ เร็วดิ เน็ตไม่โอ้ เน็ตผมนี่มันกาก เร็วเร็ว มันค้างหนักเลยวะเฮ้ย เน็ตช้าจังวะ อ๋อ คนตีน เอา ได้แล้วโอ้ พัฒนาไม่ได้อีกแล้วเอลซ่าบอกว่าจำได้หรือยังเพียงแค่คุณพยายามฝึกฝนคุณสามารถที่จะฆ่าไอหมาเหลืองบ้าไปถึง10ตัว เวลาต่อสู้ฆ่า เอาแต่ปีศาจคงไม่มีประโยชน์อะไรเหรอ ก็เหมือนกับคุณที่คุณบ้าดุเดือดต่อสู้ถึง10ถนนสุดท้ายแล้วคนที่เหนื่อยแทบตายก็ตัวคุณเองถ้าคุณเรียนรู้ทักษะการต่อสู้นั้นในการต่อสู้คุณก็จะมีพลังลบมากขึ้นตอนนี้ผมจะสอนคุณใช้ทักษะการต่อสู้ที่ง่ายๆ เหนื่อย skill นะฮะโอ้โหมี skill ด้วย ก็มีจริงๆก็แล้วกูก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าอัปเกรดอ่ะ โหมึงให้อัปเกรดเดียวเนี่ยนะ ทำไมเมื่อก่อน มึงเป็นทอมหรือผู้หญิงเนี่ย ไม่เคยเห็นความฉลาดของคุณเลยดูเหมือนว่าคุณจะมีพรสวรรค์ในการต่อสู้ ชายแดนป่ามีปีศาจมากมายไปที่ชายแดนป่าผ่านด่าน 1.1-1 กำจัดปีศาจให้สิ้นคุณไม่อยากไปลองดูเหรอเดี๋ยวกูจะไปลองให้ดูเลยมาเวล4แล้วนะฮะ บอกแล้วว่าเวลอะไรเนี่ย พลังลบแนะนำ1,000 1นี่ไง ได้เกาะเหรอโอ้ดีว่ะ ผ่าน3ด่านนี้เราจะ จบวิดีโอไปก่อนอะไรเนี่ย skill เสือคำรามแต่ที่จอครึ่งขวาและสไลด์นิ้วลง มันมีเวลาด้วยกูลืม แล้วก็ฟันฟันฟันเร็วฟันแม่งเลย เร็ว ตายยากชิบหายมึงเงยไม่ตายวะ โอ้โห ตัวอะไรวะเอลเหรอ เอลโค้ง ตายแล้วตัวแรก ไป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 อ้าวเชี่ย ยังไม่ตายอีกเหรอมึงเอ้ยอึกชิบหายเลยโอ้โห เอาซะเสียเวลาเลย เร็ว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 โอ้โห เร็วๆฟัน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 อุ้ยเชี่ยตีแรงชิบหาย เร็วตีแม่งเลย มึงชิบหาย นี่มันเอวน้อยหรือเอวใหญ่วะเนี่ย โอ้โอ้โอ้สตันกูโอ้ ตายยังตายแล้ว2ตัว3โอ้ เอาฟันพื้นที่ โอ้ยเชี่ยนี่ มันฟันไม่โดนอีกชิบหายเอามีดอีกเอามีดอีก เหลือ1 นาทีแล้วอะไรเนี่ยโอ้เอวมือระเบิดชิบหายแล้ว เร็ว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  โอ้โหตีกูมีดหมดเลยอะ มึงตาย ตายดิตายแล้วตัวแรก โอ้ตีแรงชิบหายขอกู skill ก่อนชาร์จ skill มึงเอ้ย โหตายหมดเลย โหระเบิดระเบิดระเบิดไม่โดนกูฮะ KO เลยมึงเอ้ย ชุดทหารเกราะนะฮะนี่ไง3 ดาวโหได้1 นาทีครึ่งนะ อะไรวะเนี่ย4ใบนะกูสุ่ม อีที่คิวบิกสีฟ้าสัส ก็มาต่อกันเลย ชุดเกราะทหารนายท่านพวกเราได้รับอุปกรณ์ใหม่แล้วสวมทันทีหรือไม่กูสวมดิเหี้ยไม่สวมกูจะชนะไหมล่ะ ทำได้ดีทีเดียวคุณชนะผู้เล่นไปไม่น้อยนี่มันผู้เล่นเหรอนี่มันปีศาจอีควาย เอลซ่าบอกว่าดูเหมือนว่าคุณเรียนรู้ทักษะที่ผมสอนอีกแล้วมึงนะอย่าดีใจไปต่อสู้ถ้าอยากทำร้ายศัตรูได้มากขึ้นจำเป็นต้องใช้ทักษะหลายองค์ประกอบเรียนทักษะการต่อสู้เอลเซ่ เอลซ่าเจ๋งให้ทราบ เลเวล5แล้วนะครับผม แล้วก็มา อัปเกรดโอเค มาให้เรียนทีละ skill เหรอ เอาไอเชียลืมอ่าน ด้าน1-2นะฮะ ได้รองเท้านะฮะ ต่อเลยอะไร skill อะไรเนี่ยเงามาจ่อขึ้นขวาแล้วสไลด์นิ้วไปข้างหน้าโอ้โห มิโต้เร็วเวลามีเวลาไม่สนใจแล้วมึงเอ้ย เร็วมึงตายดิโอ้โห โอ้โห เร็วเร็วไปเร็วเวลาเหลือน้อย ตายหมดดิ โอ้โห นี่สูตรกูมึงเอ้ยโอ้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  ตาย ฮ่าฮ่า เร็วๆดิโห เอวพ่อมึงอึดขนาดนี้เลย เออ ตายเอามือระเบิดมือระเบิด มือระเบิดมาทำอะไรเหรอครับเอามือไหนเลยมือเท่าเอวเลย เร็วเร็วเร็ว โอ้มือระเบิดเยอะชิบหาย ไปต่อยไปในเนี่ย ตายดิ โห โอ้ยโอ้ยชิบหายมึงเอ้ยกูทนไม่ไหวแล้ว skill แม่ง นี่ ตายแล้วทีโอ้โห นั่นแหละ เร็วเร็วโอ้บอสอะไรเนี่ยหมาป่าสีฟ้าเยโด มือระเบิด4ตัว <laughs> ตายหมดเลยมือระเบิด4ตัว เอาปาระเบิดใส่หมาอีก ทำร้ายหมาอ้าว หมามึงหัวชิบหาย อะไรมันจะชุ่มพุ่งชนอะไรไปนะ ตายดิโอ้โหเอวหมาตายยากจังวะ โอ้โห skill เงาหมาป่าไม่กากมากอะเสือคำรามยังดีกว่าอีกนะเนี่ย โอ้ รองเท้าทหารนะฮะโอเค สีใบ กดใบที่สี่อะ ที่เป็นสีเขียว ตัวได้100เพชรมากเลยอะ ก็จะไปต่อนะฮะ สวมดิโอ้โห รับทักษะคุณได้เข้าใจได้ดีทั้งเหลือทักษะสุดท้ายที่ยากที่สุดเรียนรู้จะเป็นนักรบแล้วโอเคนะครับเวล6แล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวนะต้องกดอะไรวะนี่ไง เป็น skill โอเค อ๋อ skill อินซีวิธีดำดิน 1.3 นะครับผม แล้วก็มาต่อ 1.3 โอเค ได้ดาบนะฮะด่านนี้ อะไรวะอินซีดำดิ่ง แต่ที่จอขึ้นมาสไลด์นิ้วขึ้นแล้วสไลด์นิ้วลงโอ้โห พระเจ้านี่มัน skill ขั้นเทพ โอ้โห เอวน้อยตายมาเลยไม่ใช่เอวน้อยสิเอว นี่เจอหน่อยอินซีดำดิ่งโอ้โห โอ้เฮียเจ็บใช่ไหม27ตาย ตายยากจังวะตายแล้วนี่หว่า นี่ โอ้โหฟันทีเดียวมันไม่ตายง่ายๆให้กู นั่นแหละ นั่นแหละอีกที ขอโทษทีครับผมมาตัดโทษเมื่อกี้แม่งกดไม่ได้เข้า ตาย ตาย เอามือระเบิดทำอะไรตรงนี้ครับมือระเบิดครับ ปาระเบิดเป็นไหม ตายยากจังวะ โอ้โหโอ้นี่ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้พื้นที่แม่งจำกัด โอ้โห มาเลยราชาออกมาเจอกันหน่อยมา ตายดิเร็วๆเดี๋ยวพื้นที่กูเต็มกูรีบจบคลิปนี้แล้ว เร็วตายดิโอ้โหตายยากเนาะ อัดแม่งเต็มๆอ่ะ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยออกออก ออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยออก ออกตายดิ ออกตายดิ เออ KO มาได้ดาบแล้วนะ โอเคเชื่อไหมแม่งผมว่าต้องได้คิวบิก นั่นไงกูว่า <laughs> ว่าแล้วนั่นมึงต้องได้คิวบิกกับกูคิวบิกสีฟ้า สวมนะครับ เลเวล7แล้วนะครับผม เฟสอ๋อน่าจะโพสนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ หน้านี้แล้วนะฮะ ก็เล่นมาถึงเลเวล7นะวัน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอใหม่ EP หน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นเกมบอกมาใหม่นะครับผมให้ลองเล่นอยากให้ชวนทุกคนมาเล่นเกมนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาดูคลิปนี้จนจบครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I want to live, not just survive. And I'm gonna hide.